ทักทายแฟนคลับคลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปที่ไกด์แพทถ่ายทำไว้ประมาณตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ เป็นงานเทศกาลดอกบัว <laughs> ดอกบัว ดอกบัวเฉยเลย ดอกลำดวนบานที่สวนสมเด็จจังหวัดศรีสะเกษค่ะ แล้วก็มีการจำลองวิถีของเอ่อเชื้อสายชาติพันธุ์ในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มีหลายชาติพันธุ์หนึ่งนั่นก็คือชาติพันธุ์ขแมร์ซึ่งเอ่อเหมือนกับจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเขาเอ่อจำลองบ้านนะคะ ซึ่งกำลังทอผ้าไหมก็เลยไปถ่ายทำแล้วก็สัมภาษณ์มาค่ะว่านี่ค่ะ เป็นการสาวไหมสดๆเลยค่ะ แพทก็เลยได้ไปถ่ายทำแล้วก็ดูนะคะว่าไม่ง่ายเลยเนาะ เพราะการสาวไหมแพทเคยลองแล้วค่ะ สาวไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องใช้ประสบการณ์นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยหลังจากที่สาวไหมได้เราก็จะได้ดักแด้ไปทานอร่อยอร่อยนะคะ เวลายำดักแด้หรือว่าเอาดักแด้ไปทอดค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมการทอผ้าไหมของที่จังหวัดศรีสะเกษนำมาให้ชมในคลิปนี้ค่ะ พอดีไปถ่ายทำมาเห็นใต้ถุนที่เขาจำลองบ้านเนี่ยค่ะ ก็มีการทอผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติจากใบดอกลำดวนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นะคะอ่าเราไปดูค่ะ ทอ อันนี้ทอ ทอเป็นผ้ายกดอกลายลูกแก้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
กี่ตะกอนับหน่อยเร็ว
สี่ค่ะ
สี่ตะกอค่ะ นี่มองเห็นสี่ตะกอ สี่ตะกอนะจ๊ะ
เป็นลาย สีธรรมชาติค่ะ
เป็นสีธรรมชาติทำจากสีอะไรคะ
สีธรรมลำดวน
เปลือกไม้อะไร
ลำดวนค่ะ
เปลือกลำดวนเนาะ
ไม่ใช่เปลือกเป็นเป็นใบค่ะ
นี่ เป็นใบลำดวนบอก เป็นใบอะไร
ใบใบลำดวนนี่แหละ
ใบลำดวนนะ เป็นสีธรรมชาติ เป็นลายลูกแก้วนะคะ ทอสี่ตะกอ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้น เออ ที่นี่น่าเที่ยว น่าอยู่ทั้งวันเลยนะเนี่ย อ่า มาชมกันเลยจ้ะ อืม เนี่ยค่ะ เป็นไหมบ้านเนาะ
ค่ะ
ทั้งพุ่งทั้งยืนเลยไหม นี่ค่ะ ดูขา อ่า ดูขาก่อน อ่า นี่ดูขานะ สี่ตะกอ ก็ต้องขาสี่ตะกอ ไอ้ขาต้องสี่ไม้ไผ่สี่อันนะ
เหยียบคู่
เหยียบคู่นะ เหยียบคู่นะ เวลาวิธีการเหยียบคู่ อ่า เหยียบคู่แล้วดูข้างบน อืม อืม หนูกำลังสงสัยว่าสีตะกอเนี่ยมันจะเป็นลายของยกดอกลายลูกแก้วอัตโนมัติเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเราทำตะกอไว้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ต้องเหยียบไปมันจะมีลายขึ้นมา
เหยียบแล้วก็ไปไปเนี่ยมันจะเป็นของมันขึ้นงานขึ้นเงาของมันเองใช่ไหม
ถ้าเหยียบไม่ถูกก็ลายยังไม่ขึ้น
อ่าแสดงว่าการเหยียบมีส่วนถูกไหม
อ่า
เหยียบให้ตรงจังหวะมัน
ต้อง ต้องเหยียบ ต้องเหยียบให้ถูกนะ
ต้องดูจังหวะต้องมีสมาธิด้วยนะ
ถ้าเกินก็ไม่เกินนะ
ห้ามเกินมันจะไม่ถูกเนาะ
อ่า
แรกๆก็ผิดบ้างเนาะตามสไตล์คนแรกทำใหม่เนาะประสบการณ์มากว่าปีกี่ปีแล้วคะเนี่ย
อ่า นานแล้วค่ะตั้งแต่พ่อแม่รุ่นพ่อแม่ค่ะ
ยี่สิบปี ตั้งแต่เด็กๆเลย ให้ดูนะคะสี่ตะกอค่ะไม่ง่ายค่ะ อันนี้คือจะทำหนึ่งคูณสองเมตรใช่ไหมคะเนี่ย ความยาวเท่านี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือกำหนดเนี่ยที่เราเห็นยาวๆนี่คือการกำหนดของความยาวของการจะทอหนึ่งครั้งเนาะ หรือว่าจะได้สี่เมตรห้าเมตรก็แล้วแต่ความยาว
แต่จะเอาค่ะ
จะเอาความยาวหนึ่งคูณสองเมตรมาตรฐานค่ะ